ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ควันออกหูทันทีนะครับ แตะนายใหญ่ครอบงำพรรคหนักถึงขั้นเศรษฐกิจประเทศพังแน่ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับมีเรื่องของที่กกต.รับว่ามีมูลเนี่ยและมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องของทักษิณครอบงำพรรคนะครับตอนนี้ก็ออกมาอ้างว่าถ้าเป็นแบบนี้จะทำให้เศรษฐกิจพังนะครับภูมิธรรมเนี่ยมองระบบเปิดช่องให้คนร้องยุบพรรคปมทักษิณครอบงำกระทบความเชื่อมั่นเศรษฐกิจประเทศพังพร้อมแก้ต่างหากกกต.เรียกแจง21 ตุลาคม 257 ที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพเนี่ยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.รับคำร้องยุบพรรคเพื่อไทยและ6พรรคร่วมรัฐบาลกรณีปล่อยให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีครอบงำและชี้นำพรรคว่าให้กกต.ทำหน้าที่ไป ตนเองเพียงแต่ไม่สบายใจเวลาใครคนใดคนหนึ่งหยิบเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาก็จะกลายเป็นประเด็นไปทั้งหมดรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีเข้ามาบริหารประเทศ1เดือนยังไม่ทันทำอะไรก็มีการฟ้องนายกรัฐมนตรีเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วนะครับผมไม่อยากทำให้เรื่องนี้มาทำให้เสถียรภาพและความมั่นคงของรัฐบาลเสียหายเพราะเศรษฐกิจกำลังจะพลิกฟื้นพอมาเจอเรื่องแบบนี้ก็ต้องหยุดชะงักถ้าหากเป็นเช่นนี้ผมคิดว่าเศรษฐกิจประเทศพังแน่จึงอยากให้คำนึงถึงนับเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับหากทำอะไรผิดก็ว่ากันไปตามผิดและพรรคเพื่อไทยรวมทั้งพรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่ได้กังวลใจว่านับกันไปตามขบวนการนะครับนายภูมิธรรมระบุเมื่อถามว่าหลังจากนี้ท่าทีของพรรคเพื่อไทยเองจะเป็นอย่างไรนายภูมิธรรมกล่าวว่าก็ให้กกต.เนี่ยทำหน้าที่ไปแต่ถ้าหากมีเรื่องให้ชี้แจงเราก็จะไปชี้แจง แต่ถ้าไม่เรียกก็ต้องดูว่ากกต.จะพิจารณาอย่างไรนะครับเรามีหน้าที่แก้ต่างเมื่อระบบของเราเปิดให้ใครก็ร้องได้ฟ้องหรือเปิดประเด็นเราก็มีหน้าที่ที่ต้องไปชี้แจงไปเพียงแต่ขอให้ขบวนการทุกอย่างเป็นไปอย่างกว้างขวางและเปิดเผยตรงไปตรงมา อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับของนะครับทางพรรคเพื่อไทยหรือคุณภูมิธรรมก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับกำลังจะมีการอ้างเรื่องของเศรษฐกิจหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าวันนี้เวลาที่ตัวเองไม่โดนก็จะเงียบแต่เวลาตัวเองมานะครับแทนที่จะออกมาพูดเรื่องของว่าตัวเองไม่ได้ผิดยังไงอะไรไงก็จะไปอ้างเรื่องเศรษฐกิจเพราะอะไรครับอ้างเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอ้างเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับมันทำให้เรียกว่าเชื่อมโยงไปนี่แหละวาทกรรมของพวกเรานักการเมืองที่บอกได้เลยครับว่าเอาสิ่งอื่นมากลบเกลื่อนเอาสิ่งอื่นมานะครับปกปิดนะครับในความผิดของตัวเองหรือเปล่าทุกคนก็ต้องดูเอาอย่างที่บอกว่าเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เราสามารถตั้งข้อสังเกตตั้งคำถามได้เพราะนะครับนักการเมืองพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยเข้ามาไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองไม่ได้เข้ามาเพื่อทำผลประโยชน์ของประเทศชาติหรือของประชาชนแต่เข้ามาเพื่อทำผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากการเข้ามาเป็นใหญ่ในรัฐบาลหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ